ที่โรงแรม โฟร์ทูซี อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ นายทวีเสริมภักดีกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ เป็นประธานเปิดการจัดอบรม โครงการเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจ เพื่อการขับเคลื่อนพลังงานในชุมชน กับกลุ่มเป้าหมายและเจ้าหน้าที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภายใต้โครงการเพิ่มสมรรถนะ ด้านการบริหาร และการจัดการพลังงานครบวงจรในชุมชนระดับตำบล และเครือข่ายพลังงานชุมชน โดยมีนายณัฐกิจรัตสินโภคิน พลังงานจังหวัดนครสวรรค์ พร้อมด้วยผู้บริหาร และเจ้าหน้าที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้นำชุมชน และประชาชนในพื้นที่ เข้าร่วมการอบรมโครงการดังกล่าว เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมให้กับผู้บริหาร และเจ้าหน้าที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในการบริหารจัดการพลังงานอย่างมีส่วนร่วม เพื่อสร้างเครือข่ายภาคประชาชนในพื้นที่ เป็นแกนนำในการขับเคลื่อนความรู้ด้านพลังงาน อย่างถูกต้องและเหมาะสม เพื่อให้เกิดจิตสำนึกและความตระหนักในการใช้พลังงาน ให้รู้คุณค่า และเพื่อเป็นการสร้างความรู้ความเข้าใจ ในการขับเคลื่อนพลังงานในพื้นที่ ให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้พลังงานชุมชนระหว่างชุมชน สามารถวางแผนงานด้านพลังงานตามความต้องการของประชาชนในพื้นที่ และนอกจากนี้ยังได้ให้ความรู้เรื่องพลังงานทดแทน เทคโนโลยีพลังงาน โดยวิทยากรผู้มีความรู้ความสามารถได้มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ และบรรยายในหัวข้อการเชื่อมโยงแผนงานด้านพลังงานกับชุมชนด้วย